เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเจสิด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีมื้อนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ มื้อนี้แอดมินกะสรุปแล้วสำหรับ 2 ตัวล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มีนาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมามี FC ท่านใดโชคดีบ่ค่ะ แอดมินสูตรนี้ได้ 33 34 53 แล้วก็54ผลรางวัลออก54เนาะค่ะ ซึ่งเป็นสูตรระยะสั้นค่ะ แต่ว่าแอดมินไปเอาสูตรระยะยาวเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรนี้ก็ลงให้อยู่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดดูคลิปสรุป 2 ตัวล่างก็อาจจะเห็นตัวเลขที่แอดมินให้เนาะค่ะ 33 34 53 54ค่ะ แต่ว่าตัวสรุปนั้นแอดมินไปสรุปให้อีกตัวหนึ่งเป็นสูตรระยะยาวเนาะค่ะ ซึ่งแผ่นนั้นกับหาบ่พอค่ะท่านผู้ชม สูตรหลายเนาะค่ะ กระดาษหลายหาบ่เจอค่ะท่านผู้ชม เอามือนี้เนาะค่ะแอดมินกะจะมาคำนวณให้เป็นสูตรระยะสั้นค่ะ สูตรระยะยาวผิดเนาะค่ะ ผิดกับพักไว้สะก่อน เอาสูตรระยะสั้นไปสะก่อนเนาะค่ะ ไปดูหลักสิบค่ะท่านผู้ชม ไปคำนวณหลักสิบก่อนเนาะค่ะ หลักสิบก็ใส่หลักแสนค่ะ ไปบวกหลักหน่วยบน ไปบวกหลักสิบล่างเนาะค่ะ 8 บวก 9 บวก 2 5 คงที่ 8 บวก 2 เป็น 10 9 บวก 5 เป็น 14 4 กับ 5 ผลรางวัลงวดต่อมาออก51ค่ะ ถูกที่เลข5เนาะค่ะ ไปบวก 5 บวก 0 บวก 5 บวก 5 5 บวก 0 บวก 5 บวก 5 เท่ากับ 15เนาะค่ะเฮาก็ใส่แต่หลักหน่วย 5 กับ 6 ผลรางวัลงวดต่อมาออก 50นะคะ ถูกที่เลข 5 ค่ะ 8 บวก 7 บวก 5 บวก 5เนาะค่ะ 8 บวก 7 บวก 5 บวก 5 เท่ากับ 5 บวก 5 เป็น 10 8 บวก 7 เป็น 15 5กับ6เนาะค่ะ ผลรางวัลงวดต่อมาเนาะค่ะออก54นี่คือสูตรหลัก10เนาะค่ะระยะสั้นค่ะ ค่ะ ไปคำนวณพร้อมกันเนาะค่ะงวดวันที่16มีนา8บวก4บวก5บวก5เนาะค่ะ8บวก4บวก5บวก5 8บวก4เป็น12ได้2กับ3ค่ะ หลัก10ได้แล้วเนาะค่ะ2กับ3ไปคำนวณหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเนาะค่ะ ใส่ตำแหน่ง หลักพันไปบวกหลัก10บนไปบวกหลัก10ล่างเนาะค่ะ7บวก7บวก2 7บวก7บวก2สูตรนี้ก็บวก5คงที่เนาะค่ะบวก5 7 2 14 4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11เนาะค่ะ1 2เดินหน้า3ตำแหน่งค่ะ1 2 3ผลรางวัลออกหา1นี่ค่ะ8บวก0บวก5บวก5 8บวก0บวก5บวก5คงที่8 9 0ผลรางวัลออก50 7บวก7บวก5บวก5 7บวก7บวก5บวก5 5บวก5เป็น10 7 2เป็น14 4 5 6ผลวันออก54เอาค่ะ ไปคำนวณงวดวันที่16มีนาเนาะค่ะ8บวก9บวก5 8บวก9บวก5บวก5 5บวก5เป็น10 9บวก8เป็น17 7 8 9ค่ะท่านผู้ชม คำนวณแล้วเนาะค่ะ หลัก10ล่างระยะสั้นคำนวณได้4กับ5ผลรางวัลออก51เนาะค่ะ งวดต่อมาเนาะค่ะคำนวณได้5กับ6ผลรางวัลออก50กับมาเลข5งวดต่อมาคำนวณได้5กับ6ออก54เนาะค่ะงวดนี้หลัก10คำนวณได้2กับ3ค่ะ สำหรับหลักหน่วยเนาะค่ะ คำนวณแล้ว ได้1 2 3ผลรางวัลออก51เนาะค่ะ คำนวณ890ผลรางวัลออก50คำนวณได้4 5 6ผลรางวัลออก54งวดนี้คำนวณได้7 8 9จะมาตัวใดค่ะท่านผู้ชม จับคู่เนาะค่ะ หลักสิบ ได้2กับ3หลักหน่วย หลักหน่วยได้7 8 9เนาะค่ะ7 8 9จับคู่ค่ะ27 28 29 27 28 29 37 38 39 16มีนาคม68สรุป16มีนาคม68เนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทาง เด่น2ตัวล่างรัฐบาลไทยค่ะ แต่ว่า มีอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เด่นล่าง เพื่อว่าท่านผู้ชมว่ามันคือหลายโตแท้แอด6คู่เนาะค่ะเพื่อว่างบน้อยค่ะแอด เน้นให้แน่เนาะค่ะแอดมินก็จะเน้นให้ค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะคำนวณสูตรเน้นให้เนาะค่ะ ใส่หลักแสนไปบวกหลักสิบล่างเนาะค่ะแสนแปดบวก2 8บวก2เท่ากับ0เนาะค่ะเท่ากับ10ใส่ตลักหน่วย0กับ1 5บวก5เท่ากับ0กับ1 8บวก5เท่ากับ3กับ4 8บวก5เท่ากับ3กับ4 งวดนี้บ่ชนเนาะค่ะเนี่ยผลรางวัลออก51จับใส่กันค่ะ งวดนี้ กะจับใส่กันได้ค่ะนี่งวดนี้ก็จับใส่กัน หรืองวดนี้จะเป็น33กับ34แต่ชน3งวดนี้บ่ชนแต่ว่างวดนี้ชน3เนาะค่ะ งวดนี้ชน3แอดมินก็เลยให้เด่น3เนาะค่ะ ชนกันที่เลข3ค่ะแต่ว่า3งวดนี้เพิ่นบ่ชนเนาะค่ะนี่เพิ่นไปจับคู่ใส่กันเลยเนี่ย51 50 51 50 51ออก51ออก50 53 54ออก54เนาะค่ะงวดนี้ ชนกันที่เลข3ค่ะท่านผู้ชมเพื่อว่า3ตัวนี้มันเยอะเนาะค่ะ แอดมินก็มีอีกสูตรหนึ่งมาตัดให้ค่ะ เป็นสูตรระยะสั้นคือกันเนาะค่ะใส่หลักแสนเนาะค่ะเลข8ไปบวกหลักหน่วยล่างแล้วก็บวก4คงที่8บวก3เป็น11บวก1บวก4เป็น15เนาะค่ะ5บวกไปอีก2แต้มค่ะ เท่ากับ7สูตรนี้บ่ชนกันวินกันเนาะค่ะนี่ผลรางวัลออก51งวดต่อมาเนาะค่ะ5บวก1บวก4 5บวก1บวก4เป็น10เนาะค่ะ0กับ2ชนกันที่0นี่ค่ะ ชนกันที่0อันนี้จับวินค่ะไม่ชนกัน ผลวันออกหา0นี่เนาะค่ะ ไปคำนวณงวดต่อไปเลยค่ะ8บวก0บวก4 8บวก0บวก4เท่ากับ8บวก4เป็น12 2บวก2เนาะค่ะ เท่ากับ4ชนกันที่เลข4ค่ะ ผลรางวัลออก54คำนวณ งวดวันที่16มีนาพร้อมๆกันค่ะ หลักแสน8เนาะค่ะ8บวกหลักหน่วยล่างก็คือ4บวก4บวกด้วย4คงที่4 2 8 8 2 16บวกไป2แต้มค่ะ เท่ากับ8ชนตัวใดค่ะ ชนเลข8เนาะค่ะ แอดมินก็จะเด่นให้วงกลมให้ตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม คำนวณแล้วเด่นให้ 38 ตัวเดียวค่ะ วงกลมให้ค่ะ สำหรับแนวทางล่างงวดวันที่ 16 มีนาค่ะท่านผู้ชมกะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ถ้าชอบก็น่าจะทันอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่น่าจะดังเนาะค่ะ สำหรับท่านใดบ่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงไปเนาะค่ะท่านผู้ชม กะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชค สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ